เรื่องวุ่นๆของครูวัยรุ่นวันนี้ครับในวันหยุดพาตะลอนเยี่ยมบ้านครูนะครับที่อำเภอกะปงจังหวัดพังงานะครับเป็นบ้านของครูเพียวนะครับนี่ก็เดินทางกันไปท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะครับเดินทางกันไปนะครับที่อำเภอกะปงต้องบอกว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ไม่ติดกับทะเลนะเดินทางกันไปไปที่ร้านฮักกันก่อนนะครับร้านคาเฟ่บรรยากาศดีๆที่นี่กันนะครับ ต้องบอกว่ามาที่นี่นะครับมาพร้อมกับสายฝนที่ชุ่มฉ่ำและแวะมากินเงาะกันก่อนนะครับไม่หิวไม่หิวนะครับเงาะหนึ่งช่อใหญ่ๆก็หมดไปเรียบร้อยนะครับนี่คือจำปาดะนะที่เป็นที่นะครับต้องบอกว่าเต็มไปหมดตามท้องถนนแล้วก็มาดูนะครับอุดมสมบูรณ์คลิปนี้เป็นคลิปกินผลไม้นะมีทุเรียนสาลิกานะครับเป็นของดีของกะปงจังหวัดพังงาและที่สำคัญคือไส้ต้องเป็นสนิมแบบนี้นะครับนี่คือของขึ้นชื่อของจังหวัดพังงาไม่ว่าจะเป็นมังคงมังคุดนะครับก็เต็มไปหมดต่อไปเรามาผ่าทุเรียนกันนะครับคลิปนี้ต้องบอกเลยว่ากินผลไม้รัวๆนะครับนี่นะครับต้องบอกว่าผ่ากันไปทั้งทุเรียนบ้านและทุเรียนสาลิกานะครับจัดกันไปมีทั้งไอติมทุเรียนนะแข็งกรอบนะครับนี่แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการชิม กินเข้าไปนะครับนี่ไอติมนะครับกัดเข้าไปนะครับกลัวฟันปลอมหลุดนะครับก็เลยกินประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็ทุเรียนสาลิกาของดีหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง กินกันไปนะครับสวดกันเข้าไปนะครับนี่ต้องบอกว่าเนื้ออร่อยละมุนมันนุ่มลิ้นละมุนกันจริงๆสำหรับทุเรียนสาลิกากินไปกินมาก็เป็นลมกันไปหนึ่งคนนะครับนั่งพักให้หายเหนื่อยตากพัดลมให้หายเมื่อยล้าก็ลุกขึ้นมากินกันต่อนะครับ signature คือทุเรียนสาลิกากรอบอร่อยหวานมันนุ่มกันจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องบอกกินจนอิ่มกินจนกินยาลดกรดนะครับและ อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะมีความน่าสนใจอะไรที่กระโปรง
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
สุขตามประสา